เล่าขานตำนานเมืองด่านนอกสู่เมืองบัวใหญ่ ย้อนกลับไปในยุคที่แผ่นดินจังหวัดนครราชสีมายังคงเต็มไปด้วยป่าเขาและลำธารในปีพ.ศ. 2390 รัชกาลที่ 3 พระกำแหงสงครามเจ้าเมืองนครราชสีมาได้ริเริ่มจัดตั้งด่านเพื่อเฝ้าระวังจากศัตรูตรวจตาความสงบเรียบร้อยและจัดเก็บภาษีอากรด่านแห่งนี้มีชื่อว่าด่านนอกโดยมีขุนณรงค์รับหน้าที่นายด่านด่านนอกตั้งอยู่ที่น้ำทองหลางใหญ่ซึ่งเป็นชุมชนที่มีลำห้วยธรรมชาติไหลผ่านเหมาะแก่การทำเกษตรและเลี้ยงโคกระบือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเป็นเส้นทางเกวียนที่เชื่อมผู้คนและสินค้าจากอำเภอและจังหวัดใกล้เคียงไปยังตลาดเพชรเฟื่อยอันคึกคักในอำเภอบัวใหญ่ในปัจจุบันกาลเวลาผ่านไป 39 ปีจนมาถึงปีพ.ศ. 2429 การปรับปรุงระบบราชการทำให้ด่านนอกถูกยกระดับฐานะขึ้นเป็นแขวงด่านนอกและย้ายที่ทำการยังบ้านทองหลางน้อยที่ซึ่งพื้นที่โดยรอบเป็นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การทำนาอาศัยน้ำฝนแม้บางส่วนของลำห้วยจะแห้งขาดในฤดูแล้งแขวงแห่งนี้มีสถานะไม่ต่างจากอำเภอจนเมื่อพ.ศ. 2440 พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่รศ. 116 ถูกประกาศใช้แขวงด่านนอกได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอโดยใช้ชื่อว่าอำเภอนอกและยังคงใช้ที่ทำการเดิมที่บ้านทองหลางน้อยอีก 19 ปีจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปีพ.ศ. 2448 เมื่อขุมพลราษฎรเข้ารับตำแหน่งนายอำเภอท่านได้เล็งเห็นถึงชัยภูมิที่เหมาะสมกว่าจึงย้ายที่ว่าการอำเภอจากบ้านทองหลางน้อยตั้งที่ริมบึงบัวใหญ่ซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาสาขาอำเภอบัวใหญ่ในปัจจุบันที่นี่มีเส้นทางหลวงสายนครราชสีมาตัดผ่านไปยังมณฑลอุดรอีกทั้งยังเป็นจุดที่ตั้งการติดต่อราชการที่ว่าการอำเภอแห่งใหม่ตั้งอยู่บนเนินสูงทำให้การคมนาคมและติดต่อราชการสะดวกสบายยิ่งขึ้นและในที่สุดปีพ.ศ. 2455 อำเภอนอกก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบัวใหญ่ตามชื่อหมู่บ้านและบึงบัวใหญ่ที่สวยงามดินแดนแห่งนี้คงความสำคัญเป็นอำเภอบัวใหญ่นานถึง 46 ปีความเจริญก้าวหน้าของอำเภอบัวใหญ่ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นในปีพ.ศ.
2470 ทางราชการได้เริ่มก่อสร้างเส้นทางรถไฟที่สำคัญคือเส้นทางรถไฟนครราชสีมาถึงขอนแก่นและมีการจัดตั้งชุมทางบัวใหญ่ขึ้น ส่งผลให้อำเภอบัวใหญ่กลายเป็นสถานีรถไฟสำคัญเป็นย่านการค้าขนาดใหญ่ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาตั้งถิ่นอาศัยชุมชนจึงหนาแน่นขึ้นอย่างรวดเร็วและตามมาด้วยความเจริญในทุกด้านในปีพ.ศ. 2480 ทางหลวงแผ่นดินสายบัวใหญ่ถึงชัยภูมิได้เปิดใช้งานความเจริญก็ยิ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นทวีคูณจนกระทั่งปีพ.ศ. 2481 นายอำเภอคุณวัดวิจารณ์เล็งเห็นว่าตลาดเพชรเฟื้อยได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญยิ่งขึ้นเนื่องจากเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟและมีทางหลวงแผ่นดินเชื่อมไปยังจังหวัดชัยภูมิทำให้เป็นแหล่งรวมผลผลิตทางเกษตรเพื่อส่งเข้าตลาดเมืองนครราชสีมาและกรุงเทพมหานครท่านจึงมีความคิดว่าจะย้ายที่ว่าอำเภอไปยังตลาดเพชรเฟื้อยการก่อสร้างที่ว่าการอำเภอบัวใหญ่แห่งใหม่ดำเนินในปีพ.ศ. 2493 และในที่สุดในปีพ.ศ. 2494 ที่ว่าการอำเภอก็ได้ย้ายมาจากบ้านบัวใหญ่มาตั้งอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอในปัจจุบันซึ่งเป็นที่ตั้งถาวรจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวของเมืองด่านนอกสู่เมืองบัวใหญ่จึงเป็นการสะท้อนให้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ที่ขับเคลื่อนไปด้วยปัจจัยสำคัญทั้งด้านการตั้งถิ่นฐานที่มีการย้ายทำเลไปตามความเหมาะสมและจุดยุทธศาสตร์ที่เอื้อต่อการพัฒนาการประกอบอาชีพที่ปรับเปลี่ยนตามเกษตรกรรมดั้งเดิมสู่ความหลากหลายมากขึ้นตามยุคสมัยและที่สำคัญที่สุดคือการคมนาคมที่พัฒนาจากการเดินเท้าและทางเกวียนสู่เส้นทางรถไฟและถนนหลวงซึ่งทำให้เกิดความเจริญพลิกโฉมชุมชนด่านสู่เมืองที่สำคัญ